วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูเครื่องสำอางที่ออกใหม่กันในช่วงนี้นะคะ อันแรกนะคะก็เป็นของ Iggy Azalea นะคะ เขาก็ทำแบบเป็นคอลเลกชันกับ BH Cosmetics นะคะ ก็จะมีพวกลิปกลอสอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเราว่าแบบมันก็ดูไม่ได้ว้าวมากอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบลิปกลอสอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพวกแบบฟองน้ำกระเป๋ากระจก มันก็ดูแบบเป็นพ็อปเฉยๆ แต่ว่าตัวที่น่าสนใจอาจจะเป็น palette นะคะ ก็คือเป็น palette หน้าเป็นแบบ contour highlight อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วในคอลเลกชันสำหรับเรานะ ตัวนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของ 4U2 ที่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วก็เป็นลิปรุ่นใหม่นะ Touch My Lip อันนี้เราก็รีวิวไปแล้วนะคะ ส่วนตัวว่าเนื้อลิปก็กำลังดีนะ มันเหมาะกับช่วงนี้ที่แบบเราก็ไม่อยากได้อะไรที่มันวาวหรือมันแห้งเกินไปนะคะ เพราะว่าเราก็ใส่แมสตลอดเวลารุ่นนี้มันก็จะแบบมีความเป็นแบบเนื้อมูสแบบ velvet มันก็จะไม่แห้งนะคะ แต่ว่าสีก็ติดทนแล้วก็ติดชัดด้วยอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้นะคะเป็นโลชั่นตัวใหม่ของ Som by B ก่อนหน้านี้เขาจะมีตัวที่มันเป็นรุ่นเจลใช่ไหม ส่วนอันนี้มันเป็นแบบเป็น body lotion มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีสิวนะคะ ตัวนี้เป็น Daily AHA 9% ก็คือ AHA มันก็จะช่วยพวกเรื่องจุดด่างดำต่างๆนะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวชั้นนอก ตัวนี้ก็ยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่ว่าเราก็รออยู่ว่ามันจะเข้าไทยเมื่อไหร่ เพราะว่าตัวนี้ก็น่าสนใจดีสำหรับคนที่แบบมีแบบรอยตามตัวแบบรอยดำอะไรต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นลิปตัวใหม่ของ Clio ก็คือรุ่น Melting Sheer Glow Balm ทุกคนว่ามันเหมือนอะไร มันคล้ายๆลิปตัวนั้นตัวแบบลิปบาล์มตัวดังของ Dior อะใส่แบบเห็นครั้งแรกก็เฮ้ยมันเหมือนตัวนั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็น Clio ก็แบบมันจะไม่ได้ถูกมาก แต่ก็ถือว่าถูกกว่า Dior Clio ก็จะอยู่ประมาณ 700-800 นะคะ ก็แบบมีให้เลือก 3 สี อันนี้ก็แบบแพ็กเกจดูดีด้วย น่าลองมาก